ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้แนะนำรถไถ หนึ่งคันนะครับ เป็น รถไถฟอร์ดนะครับ หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้ไอดีโตหัวฉีดเตี้ยปั๊มแบนนะครับ รถเพลาเดียวนะครับ ขับเคลื่อน สองล้อหลัง ตัวนี้ไอดีโตนะครับ หัวฉีดเตี้ย เสื้อลายนะครับ รถเลี่ยมๆนะครับ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มแบนนะครับ พวงมาลัยโรเตอร์นะครับ ตัวนี้กองไฮดรอลิกอยู่ด้านล่างนะครับ รถแห้งสีเดิมนะครับ ใบเก็บใบดัน ก็ดีอยู่นะครับ ตัวรถไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ เสื้อเกียร์ อันนี้โรเตอร์นะครับ สี่สาย ผานหลังจะเป็นผานห้านะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ ท้ายสวยไม่เยิ้มนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง เดี๋ยวดูการรีวิวการทำงานนะครับ ครับมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องไม่ไอนะครับ ไอระบายไม่มีนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ ตัวนี้จะเป็นพวง กระบอกช่วยเลี้ยวอยู่ตรงกลางนะครับกระบอกช่วยเลี้ยวอยู่ตรงกลางนะครับ คานใบมีดก็สวยนะครับ ใบเกตก็ยังเหลือเยอะนะครับไม่มีออกดาม นะครับ ตัวนี้ท่อระบายไอนะครับ ไอไม่ออก ตัวเครื่องไม่มีแตกร้าวนะครับท้ายเกียร์ก็ไม่มีแตกร้าวนะครับ ตัวขาเบรกอะไรนี้ก็เดิมๆสวยๆนะครับ นี่เป็นพวงมาลัยโรเตอร์สี่สายนะครับ ยางก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับพอมีดอกอยู่นะครับสภาพสัก สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท้ายเทยแห้งนะครับไม่รั่วไม่ซึม ตามนี้ไม่มีแตกไม่มีมัดมานะครับ แขนยก เสื้อหูก็ดีนะครับแน่นๆนะครับ มีดามแขนยกมาที่หนึ่งนะครับที่ดาม ตัวนี้เป็นองค์ประกอบภายนอก ใบผานก็เป็นผานห้าโค้งสวยไม่มีออกดามแต่ใบบาง นะครับใบเหลือน้อย ดูฝั่งนี้นะครับ ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นี้ดีนะครับ มีแขนลากมาให้ด้วยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ นี่ก็สวยนะครับ ใต้ท้อง ไม่เยิ้มนะครับรถคันนี้ไม่เยิ้ม อันนี้จะเป็นกระบอกชักกลางนะครับ เครื่องก็แห้งดีนะครับ สตาร์ทติดง่ายครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง คันนี้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ มี สี่สิบ เอส พี นะครับคันนี้ รถ ห้าร้อยชั่วโมงนะครับ มีห้าร้อยกับแปดร้อยคันนี้ห้าร้อยชั่วโมงนะครับคันนี้แปดร้อยชั่วโมงปีหกสี่คันนี้ปีหกห้านะครับ สวยๆเดิมๆทั้งสองคันไม่เคยแกะซ่อมซีลทั้งสองคันนะครับราคา อ่า คันนั้นเท่าไหร่นะเจ้าอ่าคันนี้สามเก้าเก้านะครับคันนี้สี่แสนสามหมื่น สามหมื่นเก้าพัน สี่แสนสามหมื่นเก้าพันนะครับรถสวยเดิม อ่าเหมือนสภาพ เหมือนรถมือหนึ่งนะครับอ่าสวยๆทั้งสองคันนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ